คือ
ทุกคนเลยไหม เพราะว่า เด็กม.หัวเฉียว คือมันเป็นมหาลัยจีนออกแบบจีนๆพูดภาษาจีนได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สอบยากไหมสอบยากไหมถามก่อน ถามน้องๆก่อน เรื่องของค่าเทอม เนื่องจากว่าม.หัวเฉียวเป็นม.
เอกชน
เอกชน พี่อยากจะรู้ว่าค่าเทอมของคณะเทคนิค เอ้ยไม่ใช่ ค่าเทอมของ
กายภาพ
กายภาพบำบัด เท่าไหร่
แล้วต้องกระซิบไหมคะ
ตอนนี้ URU อยู่ที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะคะทุกคน วันนี้จะพามาดูว่าสิ่งที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับม.หัวเฉียวค่ะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ น้องอะไรกันบ้างเนี่ย
ชื่อดีมค่ะ
น้องดีมนะคะ
ชื่ออิงค่ะ
น้องอะไรนะ
อิง
น้องอิง
เหมือนฝันค่ะ
น้องดีม น้องอิง อิง อิง แล้วก็น้องเหมือนฝันนะคะ
ค่ะ
อยู่ปีไหนกันบ้างแล้วเนี่ย
จะขึ้นปี 3ค่ะ
ปีสามค่ะ
ปี3แล้วนะคะ
ใช่
คณะอะไรเอ่ย
คณะกายภาพบำบัดค่ะ
กายภาพบำบัดเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
งั้นเดี๋ยวเนาะ ได้ค่ะ ไปเจอกันได้ค่ะ
ไป go <laughs> เดี๋ยวที่นี่มีอย่างแบบคณะวิศวะสถาปัตย์อะไรหรือเปล่า
ค่ะที่นี่ไม่มี
ไม่มี
เราจะมีคณะ แต่ว่ามหาลัยเรามีคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
มีนิเทศด้วย
นิเทศ นิเทศศาสตร์ก็จะแบ่งเป็นสาขาย่อยๆอีกก็จะแบ่งตอนปีสองค่ะ ปีสองขึ้นปีสามก็จะแบ่ง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพยาบาลศาสตร์เทคนิคการแพทย์
ใช่ค่ะ แล้วก็
กายภาพบำบัด
กายภาพบำบัดแล้วก็
กายภาพบำบัด
แพทย์จีน
การแพทย์แผนจีนก็จะมี
ภาษาและวัฒนธรรมจีนค่ะ
นิติ นิติศาสตร์มีแล้วก็
มีรัฐศาสตร์ไหมคะ
ไม่มีค่ะรัฐศาสตร์ไม่มี
ไม่มี แล้วก็มีอะไรอีกนะ
อ่า
เภสัช
ใช่ค่ะมีเภสัชด้วย
อ๋อใช่ ส่วนมากจะเรียนแบบสายวิทย์
สาธารณสุข สาธารณสุขศาสตร์ก็มี
อ๋อ มีคณะแพทยศาสตร์ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเป็นแพทย์แผนจีนค่ะ เรา เน้นทางด้านแพทย์แผนจีน
ที่ม.หัวเฉียวจะไม่มีคณะแพทยศาสตร์นะคะ แต่ว่าจะเป็นแพทย์แผนจีน แล้วก็คณะอื่นๆศาสตร์ทางด้านแบบสาธารณสุขศาสตร์ซะมากกว่านะคะ พวกแบบกายภาพบำบัดอะไรอย่างนี้ พวกเทคนิคการแพทย์นะคะ แต่ว่า มีคณะนิเทศศาสตร์ด้วยนะคะ คือแบบเหมือนฉีกเข้ามาเลยเนาะคณะนิเทศอ่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนแบบ เป็นคณะที่แบบถูกแอดเข้ามาแบบฉีกเลย ทุกคนครับเมื่อกี้น้องๆเขาเพิ่งจะเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยจะไม่ได้มีป้ายคณะเหมือนแบบ เป็นคณะแล้วก็มีป้ายคณะที่กระจุกตัวกันอยู่อ่ะเพิ่งสังเกตเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมไม่เจอป้ายคณะไหนเลย ก็เลย งงน้องๆเขาก็เลยบอกว่าที่เนี่ยจะเป็นแบบลักษณะของ
ชั้น
ชั้นเป็นชั้น
ชั้นเรียนคืออาคารเรียนรวมแล้วก็คณะไหนก็
อยู่แต่ละชั้นจะมีแต่ละชั้นก็จะมีห้องคณะ
แต่ละชั้นจะมีคณะอยู่
อ๋อ
ของตัวเองอยู่
ค่ะ
มีป้ายคณะอยู่ตามชั้น
ใช่ ที่นี่ก็เด่นเรื่องแพทย์แผนจีนก็เด่นค่ะ
ได้มีการไปศึกษาที่ประเทศจีนด้วยค่ะ ของคณะแพทย์แผนจีน
เฉพาะคนที่ได้ทุนหรือเปล่าหรือว่าทุกคน
เปล่าค่ะ
ไปทุกคน
ไปทุกคน
โอ้ไปทุกคนปีไหน
ปีหนึ่งค่ะ
ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยเหรอ
ปีหนึ่งแล้วก็มีตอน
ปีห้า ใช่ค่ะ ปีหนึ่งกับปีห้าต้องไปประเทศจีนของคณะแพทย์แผนจีน
อ๋อ ดีจังเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็น
ศาล
ศาล
ได้
หลวงปู่ไต้ฮงซึ่งเป็นสถานที่ที่แบบเด็กม.หัวเฉียวนับถือว่าศักดิ์สิทธิ์
ใช่
เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
เกี่ยวกับพวกเรื่องเรียนขอการเรียนอย่างเงี้ยค่ะแบบเน้นๆก็คือแบบเรียนเป็นหลักค่ะ
เดี๋ยวน้องดีมพูด อย่างเวลาสอบมาไหม
มา <laughs> พวกหนูนี่แหละมาบ่อยเลยช่วงดึกๆอ่านหนังสือไปแบบอุ้ยไปขอพรดีกว่าก็อาจจะมาตรงนี้อะค่ะ
<chuckles> เดี๋ยวถามก่อนว่าได้ผลไหม
ได้นะคะแบบขอไปสอบผ่านวิชานี้วิชานี้ก็ผ่านมา
อีกที่หนึ่งค่ะ ที่นี่ก็จะมีหลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อโต แล้วก็หลวงพ่อพระพุทธโสธรค่ะ
ถ้าเป็นนักศึกษาจะเรียกว่าอันนี้เป็นมหนึ่งอันนู้นเป็นมสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น
อ๋อ
ใช่
ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือม.1 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มหนึ่งค่ะ
ม.นั้นเป็นม.2
ใช่
ม.นั้นอะ จำเป็นต้องขี่รถไหม
จำเป็นค่ะก็จำเป็นอยู่เพราะว่า
จำเป็น
ด้วยความที่มันอยู่ในซอยอะค่ะเราก็ต้องแบบ อาจจะ
นั่งวิน
นั่งวินบ้างหรือว่าถ้าสมมุติบางคนที่เขามีรถยนต์ส่วนตัวเขาก็จะไปกับเพื่อนหลายๆคน
ไปเรียน
ม.นู้นอะเขาสอนอะไรบ้างอะ
มนุษย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายศิลป์ค่ะจะไปเรียนบ่อยก็จะมีพวกคณะภาษาบ้างเพราะว่าจะไปเรียนพวกวิชาเรียนรวมที่เราเรียกว่าวิชา GE อะค่ะจะเป็นวิชาทั่วไปวิชาเสรีก็จะเรียนที่ม.2ซะส่วนใหญ่ส่วนที่นี่เราก็จะเน้นพวก วิชาที่มันเกี่ยวกับคณะ เฉพาะคณะอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีที่นี่เยอะ ก็จะเรียนที่นี่ซะส่วนใหญ่ ค่ะก็หอประชุมของเรานะคะเราก็จะเอาไว้ใช้ในการทำกิจกรรมร่วมกันค่ะของคณะสาขาวิชาทั้งหมด 13 คณะค่ะก็คือตอนที่เราประถมนิเทศนะคะเราก็จะมีการมารวมตัวกันที่นี่ก่อนเพื่อดูการแสดงของชมรมต่างๆเช่นการ cover dance หรือการเชิดหุ่นคนหรือว่า
ใช่
ที่สำคัญของมหาวิทยาลัยเราเลยก็คือการรำไทยเก๊กค่ะก็จะมีการโชว์ที่นี่ด้วยแล้วก็อาจจะมีบางคณะวิชาที่มีการใช้เป็นฮอลในการจัดคอนเสิร์ตต่างๆค่ะของวงดนตรีข้างนอกเนี่ยค่ะเพื่อให้พวกเราได้ร่วมสนุกกันที่นี่
ใช่เป็น
อืม
แล้วก็ที่สำคัญค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือการจัดการประกวดดาวเดือนค่ะเราก็ใช้ที่นี่ในการจัดประกวด
อืม รับปริญญาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะรับปริญญา
ใช่ค่ะ
คะเอ๊ะเดี๋ยวถามน้องๆก่อนเมื่อกี้บอกว่ามี
ใช่ค่ะ
เรียนไทยเก๊ก
ใช่ค่ะ
คือ
ทุกคนเลยไหม
ไทยเก๊กเรียนทุกคนค่ะ
ทุกคนค่ะทุกคณะต้องเรียนค่ะ
เด็กปีหนึ่งปีสองปีสาม
ปีหนึ่ง
ปี
เรียน
แล้ว
หนึ่ง
เฉพาะ
แต่คณะค่ะบางคณะก็เรียนตอนปีหนึ่งบางคณะก็เรียนตอนปีสอง
ปีหนึ่ง
อ๋อแต่ว่าบังคับเป็นวิชาบังคับไม่ใช่วิชาเลือกเนาะเป็นวิชาบังคับว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนที่เป็นเด็กม.หัวเฉียวไม่ว่าจะอยู่คณะอะไรก็ตามจะต้องมีการเรียนวิชาไทยเก๊ก
ใช่ค่ะ
ใช่
สักหน่อยไหม
โอ้ย
โอ้
<laughs>
ลืมหมดแล้ว
อานี่
งานเฟรชชี่ก็อันดับแรกเขาก็จะแบ่งเป็นฐานให้น้องแบบร่วมกิจกรรมกันใช่ไหมคะ แล้วก็ไปจัดที่นู่นสนามฟุตบอลค่ะ
อืม
สนามฟุตบอลใหญ่ ก็คือทำพิธีบายศรีสู่ขวัญอะไรอยู่ที่นู่นหมดเลย
ใช่ แล้วเราก็อาจจะมีการสันทนาการรวม
ใช่ค่ะ
ของ คณะด้วย
พี่มีคำถามหนึ่งที่พี่สงสัยมากไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า เขาบอกว่าเด็กม.หัวเฉียวอะส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
<chuckles> ผู้ชายนี่อัตราส่วนประมาณร้อยละเท่าไหร่
1 ต่อ 3ค่ะ
1 ต่อ 3เลยเหรอเฮ้ยแล้วแบบนี้หาแฟนยากไหมเนี่ย
ยาก
เฮ้ย จริงหรือเปล่า
จร
วันนี้เพื่อนิยังไม่ครบ
ง
<chuckles> ถามน้องๆก่อนเรื่องของค่าเทอมเนื่องจากว่าม.หัวเฉียวเป็นม
เอกชน
เอกชน พี่อยากจะรู้ว่าค่าเทอมของคณะเทคนิคเอ้ยไม่ใช่ค่าเทอมของ
กายภาพ
กายภาพบำบัด เท่าไหร่
เราต้องกระซิบไหมคะ
ก็30,000 up ค่ะไปจนถึง
ค่ะ
30,000
หลักเยอะสุดของชั้นปีพวกหนูปี3เทอมหนึ่งก็คือเกือบเกือบ 70,000
เกือบ 70,000
ต่อเทอม
ต่อเทอมค่ะ
ต่อเทอมค่ะ
70,000ต่อเทอม
ใช่ค่ะประมาณ
ค่ะแต่ว่าก็จะมีแค่เทอมเดียว
ใช่ค่ะแต่ละเทอมแต่ละปีก็จะมีไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่าแต่ละปีก็จะเรียนต่างกันไปใช้อุปกรณ์ต่างกันไป
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างปีหนึ่งมาอย่างเงี้ยเฮ้ยปีหนึ่งเรียน2เทอมหรือ3เทอมคะ
สอง
สอง
อ๋อ
แล้วแต่ปีค่ะเพราะว่า อย่างตอนที่พวกหนูปีหนึ่งค่ะก็จะมีการเรียนซัมเมอร์ด้วยมันจะเป็นวิชาเลือกเสรีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อาจจะเป็น3เทอม ต่อมาพอเราปีสองก็เรียนแค่2เทอมแล้วพอปีสามก็จะ
สอง
เป็นการฝึกงาน
สองเทอม
เป็น 2เทอมแล้วก็มีการฝึกงาน
ค่าเทอมคือแล้วแต่ว่า เทอมนั้นใช้อุปกรณ์ที่จะต้องแบบเป็นอุปกรณ์แบบที่มันราคาแพงหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
คะ
ค่ะ
ใช่
ราคานี้เหมาจ่ายไหมคะ
ราคา
เหมาจ่ายคือแบบจะต้องมีค่าแบบค่าบำรุงค่านู่นนี่อีกไหมหรือว่า
อันนี้คือรวมแล้ว
อ๋ออันนี้คือรวมทุกอย่างแล้วค่ะเบ็ดเสร็จแล้ว
เบ็ดเสร็จเลยค่ะ
จบเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อโอเค กายภาพบำบัด
ไม่ยากแต่ว่าต้องแบบแผนวิทย์คณิตแผนวิทย์คณิตเป็นหลัก
ถ้าใจรัก
อืม
ถ้าใจรักก็เข้าได้
แต่ว่า
เพราะว่า เด็กม.หัวเฉียวคือมันเป็นมหาลัยจีนออกแบบจีนๆพูดภาษาจีนได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้นิดหน่อยค่ะแล้วแต่บางคนแต่ว่าถ้าไม่ได้เรียนภาษาจีนก็ไม่ได้
แล้วภาษาจีนเป็นวิชาบังคับไหม
อ่าไม่ค่ะไม่บังคับ
แล้ว
ก็มีเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าประมาณ2 ต่อ 4อย่างเงี้ยค่ะ2 ต่อ 3 2 ต่อ 4แต่ว่าส่วนมากก็นักศึกษาไทยจะเยอะกว่า
อืม